ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับในช่วงนี้เนี่ยนะฮะดาวพระอังคารโคจรควงคู่กับดาวพระราหูนะ ไปจนถึงประมาณวันที่ สองมิถุนายนนะฮะในจุด ที่เรียกว่าจุดลาภะในราศีมีน ช่วงที่พระพระอังคารควงคู่กับดาวพระราหูอยู่ตรงนี้นะฮะไปถึงสองมิถุนายนเนี่ย ก่อนจะย้ายไปเกษตราธิบดีเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย เอาในแง่ดีก่อนเลยคุณจะได้ลาภจากต่างเพศ นะฮะได้โชคจากคู่ค้าก็ได้ได้คู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะได้โชคจากเขาก็ได้ นะครับได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือจากต่างเพศก็ได้นะฮะแฟนคุณจะให้ลาภผลให้การช่วยเหลือดีนะฮะก็ได้หุ้นส่วนนะฮะจะให้ลาภ บางคนได้ partner ได้คู่ค้ารายใหม่ ได้คู่สัญญาใหม่ นะฮะเลขอายุแฟน เลขอายุคู่เลขอายุต่างเพศใกล้ตัวที่เป็นใครก็ได้นะฮะจะออกสลาก นะฮะเป็นอายุย่างอายุเต็มพศเกิดก็ได้ ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของหายจะได้คืนจะได้ซื้อใหม่หรือของไหนที่พังเสียหายที่หมดไปจะได้กลับคืนมาหรือได้ซื้อใหม่ มันเป็นช่วงดวงชะตาที่สิ่งใดที่ปกปิดเป็นความลับนะฮะก็จะเป็นผลประโยชน์กับคุณในช่วงนี้ ใครที่ทำธุรกิจออนไลน์นะ ธุรกิจลับๆธุรกิจที่ไม่ถูกต้องมากนักเป็นคุณมาก ดาวอังคารเนี่ย โคจรควงคู่พระราหู ใครทำงานร่วมกับคู่โฟกัสผลประโยชน์โฟกัสลาภผลร่วมกันให้มากนะ นะฮะจะเกิดความสำเร็จเป็นอย่างดี แต่ต้องระวังการปะทะการทะเลาะกับต่างเพศกับหุ้นส่วนบ้างมันจะมีการให้ปะทะโต้เถียงอย่างรุนแรงนะฮะก่อนสองมิถุนาเนี่ย โต้เถียงกับต่างเพศโต้เถียงกับคนรักคู่ครองคู่ค้าคู่ขายคู่ธุรกิจคู่หุ้นส่วน ต่างๆบางคนเกิดคู่ขัดแย้งแต่ในช่วงนี้เนี่ยนะครับ คือในช่วงอังคารคงคู่ราหูเนี่ย ดาวพุธเนี่ยยังควงคู่กันมาด้วย ช่วงนี้ให้ระวังถูกโกงเงิน ระวังปะทะกับใครเพราะเรื่องเงินนะฮะ อาจจะแปลว่ามีรายจ่ายเยอะก็ได้นะครับเพราะว่าในช่วงนี้ไปจนถึงประมาณวันที่เจ็ดพฤษภาดาวพุธเนี่ยควงคู่กับดาวราหูอยู่ รายจ่ายจะค่อนข้างมากแต่ว่าอยู่ในจุดล่ามแปลว่าบางคนก็ถูกหวยมีโชคฟุกได้นะก่อนวันที่เจ็ดพฤษภาเนี่ยหรือว่ามันแปลว่าได้ผลประโยชน์ทางการเงินบางอย่างเข้ามาสู่ดวงชะตาหรือ บางคนได้โชคลาภจากบุตรจากบริวารได้ลูกน้องได้สัตว์สองเท้าสี่เท้านะก่อนเจ็ดพฤษภาเนี่ยหรือมีเด็กมาให้ลาภลูกน้องให้การช่วยเหลือดีแต่ต้องระวังการมีปากเสียงกับบุตรบริวารบ้าง หลังวันที่เจ็ดพฤษภาเนี่ยดาวพุธเข้าสู่จุดวินาศ นะครับ ระวังลูกหลานบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยนะหรือมีเรื่องให้เสียทรัพย์เพราะลูกหลานบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงค่อนข้างเยอะ ระวังเอกสารผิดพลาดการนัดหมายการสื่อสารต่างๆนะฮะจะผิดพลาดมีปัญหาระวังเงื่อนไขสัญญาเอกสารทุกประเภทจะผิดพลาดนะ รายจ่ายจะค่อนข้างเยอะบางคนจะมีการหมุนเงินแปลกๆนะหมุนเงินอ่ะเป็นหมุนเงินแปลกๆหมุนเข้าหมุนออกหรือมันจะแปลว่าโยกเงินจากตรงนี้ไปตรงนั้นโยกเงินเอาเงินตรงนี้มาใช้ตรงนี้อะไรประมาณนั้น นะฮะก็จะเกิดขึ้นได้ แล้วก็ คือในช่วงเดือนเมษาเนี่ยนอกจากดาวอังคารคงคู่ราหูไอ้ดาวประจำตัวคุณเนี่ยจะเข้าจุดวินาศตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะ อยู่ตรงนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมยี่สิบเจ็ดมิเมษาจนถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ย กายสังขารไปอยู่ในจุดวินาศนะฮะให้ระวังอวัยวะบางส่วนจะชำรุดทรุดโทรมเสียหาย หรือต้องแบบใช้งานหนักจะได้นอนดึกหรือมันจะมี เจ็บป่วยมีปัญหาสุขภาพได้ง่ายๆแต่มีอะไรก็เจอหมอดีรักษานะก็เป็นก็เป็นสั้นๆนะ นะมันก็จะแปลว่าเอาไว้บางส่วนได้ใช้งานหนัก บางครั้งมีเรื่องเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งๆบ้างอะไรประมาณนี้หรือว่ามันจะแปลว่ามีเรื่องให้ทุกคุณต้องทบทวนตัวเอง มีคุณจะมีลับลมคมในคุณจะมีเรื่องลึกลับซับซ้อนคุณจะมีเรื่องที่ต้องปกปิดคนอื่นแม้กระทั่งมีคนใกล้ตัวคุณโกหกคุณก็เป็นไปได้มีศัตรูที่เป็นคนใกล้ตัวที่สุดมีคนใกล้ตัวที่สุดริเป็นศัตรูหรือว่านำความอึดอัดใจมาให้ แต่ว่าในต้องบอกว่าดาวพุธอยู่จุดวินาศเนี่ย นะครับคนวุ่นวายเกี่ยวกับบุตรบริวารนะฮะหรือว่าบุตรบริวารเดินทางไปห่างไกลคุณหรือคุณห่างไกลบริวารนี้ได้นะแต่ถ้าไม่เช่นนั้นต้องระวังทะเลาะหรือเรื่องเสียเงิน แต่จริงๆเนี่ยหลังวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย ดาวพุธกับศุกร์จะทับดวงเป็นดาวเงินกับดาวคู่ธาตุน้ำทับดวงชะตาการเงินการทองคุณจะมีโอกาสที่ดีนะฮะแน่นอนนะฮะหลังวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมจะมีโอกาสรวบรวมเงินได้เพิ่มขึ้นมากขึ้นนะฮะ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยดาวศุกร์คือดาวเงินหนึ่งดวงเนี่ยจะมาทับดวงชะตานะบาง นะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาไปจนถึงวันที่สิบสี่มิถุนาเนี่ย มันเป็นช่วงที่ บางคนได้ทองคำได้ของมีค่านะฮะมีเงินก้อนไหลเวียนเข้ามาบางคนได้ผ้าแพรได้เครื่องประดับ ได้ของสวยงามนะฮะ ได้ กินอาหารอร่อยได้ของอร่อยนะฮะหรือว่ามีคนมาซื้อของฝากนะฮะ แต่ต้องระวังต้องคดีความบ้างหรือว่ามันจะแปลว่ามีมีเรื่องอึดอัดคับใจบ้างนะฮะ แต่มันจะมีโอกาสได้ของถูกตาถูกจิตถูกใจนะฮะค่อนข้างสูงนะ ได้โซฟาเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านแบบเนี้ย นะฮะเครื่องประดับ อะไรต่างๆที่มันดูดีหรูหราพึงพอใจทางจิต แม้กระทั่งการได้รับความรัก หรือการเอาอกเอาใจจากคนใกล้ตัวเกิดขึ้นได้ด้วยตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมไปหนึ่งเดือนเป็นช่วงที่เนื้อหอมเป็นผู้หญิงก็ระวังถูกปลุกปั้มถูกจับปั้มนะจะมีคนมาชอบมีตัวเลือกเป็นช่วงที่เนื้อหอมกับคู่ของคนอื่นด้วยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะ บางคนมีแม่ไม้บางคนมีพ่อไม้นะฮะเข้าผ่านมามาในชีวิตหรือมีคนเอางานมาบังหน้าเพื่อจะคุยกับคุณหรือคุณเอางานบังหน้าเพื่อคุยกับใครบางคนหรือมีเหตุแห่งงานให้ได้เจอต่างเพศ นะฮะแต่ว่าจะได้ลาภจากต่างเพศอ่ะได้ผลประโยชน์จากต่างเพศมีโอกาสที่จะมีวันที่สิบสี่เมษาไปจนถึงสิบสี่พฤษภาเนี่ย ดาวอาทิตย์ จะย้าย ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าจุดวินาศเนี่ย บางคนในซ่อมบ้านซ่อมรถบางคนย้ายที่อยู่บางคนญาติพี่น้องเจ็บป่วยแม่เจ็บป่วยคนในครอบครัวเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้บ้าง นะครับแต่ว่า ดาวพระอาทิตย์เป็นมหาอุดบางคนจะมีการจัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหรือว่ามีการมีญาติพี่น้องบางคนมีรับลมคมในกับคุณหรือนำความอึดอัดคับใจมาให้หรือว่ามันจะแปลว่าคุณมีเรื่องรับลมคมในกับญาติพี่น้องก็ได้นะ แต่หลังคือจริงๆอ่ะ ไอ้ช่วงที่อังคารควงคู่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวที่แบบใหญ่นะมีอำนาจมีพลังงานสูง นะโคจรเนี่ยเข้ามาทับชะตาในวันที่สามสิบเมษายนในเวลาบ่ายโมงห้าสิบสามนาทีไปหนึ่งปีเต็มเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนมรณะฉะนั้นก่อนสิบสามพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปีหน้าเลยนะพฤหัสอยู่ตรงนี้ไปหนึ่งปีเนี่ยเรื่องราวดีๆสุภเคราะห์สุภโชคสุภชัยงานใหญ่ผลสำเร็จของงานผลสำเร็จของชีวิตลาภผลเงินก้อนโตนะครับช่องทางรายได้ใหม่หรือมรดก นะครับหรือบางคนได้เรียนต่อได้ทำอะไรต่างๆนะฮะก็จะมีความสำเร็จชีวิตจะขยายตัวอันนี้ทายรวมๆนะสำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแนะนำลูกศิษย์นะ เขาจะดูแบบ อ่าส่วนตัวเลยนะฮะก็คือว่าเป็นลักษณะของการส่งไฟล์เสียงให้นะ เนี่ย เขาจะส่งไฟล์เสียงไปทางไลน์เนี่ยนะเนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหมเนี่ยพอเขาดูเสร็จแล้วเขาบอกว่าแม่นมากค่ะเนี่ย อันนี้ก็ดูเอาไปดูเอาเองนะครับก็ดูหลักร้อยนะค่าครูถูกๆลูกศิษย์ดูเนี่ยแต่ว่าคิวยาวหน่อยก็ต้องรอๆหน่อยนะฮะ ค่าครูมันถูกมากก็ถือว่าโอนไปก็ถือว่า เป็นการซื้ออะไรให้ตัวเองก็แล้วกันนะนะครับหลักร้อย แล้วก็เป็นแผนที่ชีวิตให้กับตัวเองนะอันนี้ก็จะทายพื้นดวงแล้วก็อ่านอนาคตหนึ่งปีแล้วก็ตอบคำถามประมาณนั้นนะสำหรับลูกศิษย์ ทีนี้เนี่ยสำหรับท่านใดอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์นะก็ผมมีคอร์สออนไลน์เอาไว้ดูดวงตัวเองเอาไว้ดูดวงคนรักเอาไว้วางแผนชีวิตให้กับตัวเองอ่าได้ด้วยตัวเองเรียนตั้งแต่ไม่มีความรู้เลยนะ จนพยากรณ์ดวงตัวเองได้นะฮะก็อยู่ในคอร์สออนไลน์ทำไว้ในกลุ่มปิด Facebook เรียนซ้ำได้ตลอดคุณจะเลือกเรียนเวลาไหนก็แล้วแต่คุณนะ นะครับจนกว่า Facebook ระบบ Facebook จะไม่มีในโลกนี้แล้วนะฮะก็ ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะค่าครูหลักหมื่นเหลืออยู่หลักพันนะตอนนี้นะครับ สำหรับท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคลเสริมดวงชะตานะฮะอันนี้ผมมีวัตถุมงคลหลายอย่างนะแต่ผมจะสร้างวัตถุแล้วผมจะสร้างให้ตัวเองนะครับ แล้วผมไปเก็บไว้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งผมเอามาแบ่งปันให้บูชานะ นี่เป็นสมเด็จ นะพุทธสิกขีที่หนึ่งหรือพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งนะเป็นเครื่องรางเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะ อันนี้ปลุกเสกตามพิธีกรรมโบราณนะฮะด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นยันที่ขลังมากนะ เป็นยันกระทู้เจ็ดแบกเป็นมหายันโบราณก็ว่าได้นะฮะเป็นอักขระขอมเป็นอักขระโบราณนะฮะที่เป็นตัวแทนของคำสรรเสริญพุทธคุณพระพุทธเจ้าความหมายมันเนี่ยนะฮะมีห้าสิบหกคำนะ เจ็ดคำแปดบทเนี่ยรวมกันได้ห้าสิบหกคือพระพุทธคุณห้าสิบหกห้องนะซึ่งมีความขลังมากครูบาอาจารย์บางท่านเอามาเรียงเป็นยันก่อเพชรเนี่ยด้านหลังนี้ก็จะเป็นยันก่อเพชรนะฮะเพื่อเอาไว้เป็นเกราะคุ้มครองป้องกันหนุนดวงให้สูงยิ่งขึ้นไปป้องกันภัยป้องบรรเทากรรม นะครับเสริมดวงทุกด้านการงานการเงินนะฮะความรักสิ่งต่างๆเนี่ยที่มันไม่ดีนะก็จะ ป้องกันเป็นเกราะป้องกันให้เบาบาง เสริมโชคลาภด้วยอันนี้พิธีกรรมดีมากปลุกเสกในวันเสาร์ห้าด้วย น้ำใกล้จะหมดแล้วมีจำนวนกัด คลิกดูตรงสินค้าช่องหน้าช่อง TikTok ก็มีนะ นะฮะผมขึ้นไว้แล้วแล้วก็หรือท่านใดอยากจะได้ก็ ลิงก์ไลน์แอดก็ได้ที่ดูทาง YouTube หรือเพจอะนะนะครับ ก็เครื่องรางก็มีหลายอย่างนะหรือท่านใดอยากจะได้เป็น พระพิฆเนศรุ่นเศรษฐีอย่างนี้ก็ได้ก็เหลืออยู่ไม่กี่องค์แล้วนะครับอันนี้ก็มีประสบการณ์เยอะบางคนได้เงินล้านสามเนี่ยนะก็มีนะ ก็ บางคนได้ครึ่งล้านอย่างเงี้ยนะฮะก็เอาไปบูชามันเป็นความอัศจรรย์ของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะในพิธีกรรมดีมากเช่นกัน หรือท่านใดอยากได้พระศรีวลีนะก็จะมีปลอกแถมไปแบบนี้ นะครับปลุกเสกในคืนที่แบบตำแหน่งดวงดาวดีมากนะฮะอันนี้ก็ประสบการณ์ดีมากนะฮะ บางคนก็ไปติดต่องานดีลงานอย่างเงี้ยนะฮะสำเร็จนะฮะไปกับแบบได้เป็นคนแบบผลิตสินค้าส่งกับโรงงานหลักเลยนะฮะเขาบอกเขาไปดีลงานมานานเขาพกติดตัวไป นะอันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะพระศรีวลีปลุกเสกในตำแหน่งดาวที่ดีนะ ก็ คลิกดูนะที่หน้าช่องก็แล้วกันนะฮะก็มีหลายอย่างหลายรุ่นนะแล้วแต่ความเชื่อของใครของมันแต่ว่าเป็นวัตถุมงคลที่ปลุกเสกที่ผมศึกษามานะฮะตามพิธีกรรมมงคลนะฮะพิธีกรรมโบราณนะครับ นะก็เอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับนะก็ตามตำราโบราณนะฮะตามครูบาอาจารย์ นะก็วันนี้นะครับ พบกันคลิปหน้าผมกับน้องมั่งคั่งลาไปก่อนสวัสดีครับ